สวัสดีค่ะ มาพบกันใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเทคโนโลยีเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาพูดถึงการดำเนินธุรกิจทางด้าน ไอ ซี ที กันนะคะ ปัญหาอย่างหนึ่งที่ผู้ประกอบการ ไอ ซี ที ขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่า เอส เอ็ม อี พบกันเป็นประจำก็คือปัญหาการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศค่ะ วันนี้เราจะมาดูกันนะคะว่าจะมีแนวทางอะไรในการแก้ปัญหานี้ แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติกันอย่างไร เพื่อให้ธุรกิจนั้นประสบความสำเร็จค่ะ ในงานสัมมนาแหล่งเงินทุนสำหรับธุรกิจ ไอ ซี ที ขนาดกลางและขนาดย่อมของไทยโดยกระทรวง ไอ ซี ที ก็มีผู้เชี่ยวชาญหลายท่านมาร่วมให้ความรู้ค่ะ ซึ่งจากการศึกษาพบว่าเหตุที่ทำให้ผู้ประกอบการ ICT SME ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ ก็คือผู้ประกอบการยังมีศักยภาพไม่เข้มแข็งพอ ขาดข้อมูลด้านแหล่งเงินทุน ขาดการส่งเสริมด้านภาษี ค่าธรรมเนียมหรือดอกเบี้ย ขาดแนวคิดและวิธีแปลงสินทรัพย์ทางปัญญาให้เป็นทุน โดยดรธวัชชัยยงกิติสกุลจากสมาคมธนาคารไทยก็แนะนำนะคะว่าเคล็ดลับที่จะทำให้ได้เงินทุนหรือได้รับการอนุมัติเงินกู้ Product นี่แหละค่ะคือสิ่งสำคัญ ผู้ประกอบการจะต้องมีผลิตภัณฑ์ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของตลาดได้ โดยคุณปฐมอินทโรดมผู้ประกอบการ ไอ ซี ที ที่ประสบความสำเร็จมาแล้วก็มองว่าแผนธุรกิจหรือ Business Plan นั้นมีความสำคัญอย่างมาก หากไม่ถนัดเรื่องธุรกิจควรให้ผู้เชี่ยวชาญมาช่วย และผู้ประกอบการก็ต้องสามารถปรับตัวตามสิ่งที่เปลี่ยนไปอีกทั้งเคล็ดลับในการหาผู้ร่วมทุนให้ได้ก็คือ Product ที่คุณจะทำก็ต้องเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าของเงินทุน ทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นค่ะ เช่นเดียวกับรองศาสตราจารย์ดรธนชาตินุ่มนนท์ที่มองว่านอกจากจะมีไอเดียแล้วก็ต้องคิดด้วยว่าไอเดียที่ว่านี้จะสามารถทำเป็นเงินได้อย่างไร และในยุคนี้จะคิดทำธุรกิจอะไร ขอให้มองไปที่ตลาดโลกอย่ามองแค่ในประเทศไทยนะคะ
ข้อมูลของเราเนี่ย ดูค่า จี ดี พี แล้วเราพบว่าอุตสาหกรรมทางด้าน ไอ ซี ที เนี่ยตอนนี้มันเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นจะต้องเตรียมผู้ประกอบการของเราเนี่ยเพื่อจะให้แข่งขันมีศักยภาพในการแข่งขันในระดับอาเซียนและสู่ระดับ โลกต่อไปในอนาคตนะครับ
กระทรวง ไอ ซี ที กำลังอยู่ระหว่างศึกษาเพื่อจัดตั้งศูนย์ให้คำปรึกษารวมทั้งจัดตั้งกองทุนแก่ผู้ประกอบการ ICT SME อยู่ค่ะ และนี่ก็เป็นคำแนะนำและมุมมองส่วนหนึ่งจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ Tech Startup เป็นสิ่งที่หลายคนกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ค่ะสำหรับใครที่มองหาโอกาสใหม่ๆ Tech Startup คนไทยก็ทำได้ ทำอย่างไรให้ได้ทุนและประสบความสำเร็จ มาเรียนรู้กันได้ในงานเปิดโลกไอทีพลิกสู่ชีวิตที่ดีกว่าครั้งที่ สอง ตอน Gear Up to สี่ จี โดย ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครอบครัวข่าวสาม ร่วมกับสำนักงานกสทช Samsung เอ ไอ เอส ดี แท็ก และ TrueMove H ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ที่สยาม Discovery พร้อมกับหัวข้ออื่นๆที่เป็นประโยชน์ ดูรายละเอียดพร้อมลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันได้ใหม่ทุกวันอังคารและพฤหัสนะคะ สวัสดีค่ะ